ต้อกระจกนะคะพบมากสุดในผู้สูงอายุตั้งแต่อายุ 55 ปีเป็นต้นไป แต่จริงๆแล้วเนี่ยสามารถพบได้ในทุกเพศทุกวัย วันนี้เราจะมาคุยเรื่องต้อกระจกกันค่ะ อาจารย์คะโรคต้อกระจกเนี่ยมันเกิดจากอะไรคะ
ก่อนอื่นจะอธิบายว่าต้อกระจกคืออะไรก่อนนะครับต้อกระจกก็คือภาวะที่เลนส์ในลูกตาเรามันขุ่นนะครับคือลูกตาคนเราเนี่ย มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้เหมือนกล้องถ่ายรูปมีแสงเข้าทางนี้แล้วผ่านเลนส์แล้วก็ตกไปที่จอประสาทตา นะ แต่ภาวะที่เลนส์มันขุ่นนี่เรียกว่าต้อกระจกเกิดได้หลายสาเหตุมากเกิดได้ทุกช่วงอายุเลยครับตั้งแต่เกิดมาเด็กแรกเกิดก็เป็นไปได้ละนะครับแล้วก็แต่ส่วนใหญ่ที่เจอก็คือเกิดจากอายุที่เพิ่มขึ้นความเสื่อมของเลนส์ที่อยู่ในลูกตาเราเนี่ยมันทำให้เลนส์มันเสื่อมสภาพไป มันก็จะขุ่นขึ้น นะครับอย่างอื่นเช่นเกิดอุบัติเหตุกระแทกตาแรงๆนะครับหรือเกิดจากการอักเสบรุนแรงหรือเกิดจากยาบางตัวเช่นยาสเตียรอยด์ที่เราหยอดหรือกินเข้าไปเนี่ยบางทีก็ทำให้เกิดต้อกระจกได้
อาการของโรคต้อกระจกเนี่ยมันมีอะไรบ้างคะอาจารย์
ครับ ต้อกระจกก็คือพอเลนส์มันขุ่นปุ๊บ มันก็ทำให้บังการมองเห็น ส่วนใหญ่ก็คือคนให้เห็นมัวลงการมองเห็นน้อยลงนะครับแต่ว่าเลนส์ที่มันขุ่นไม่เท่ากันเนี่ยก็ทำให้เกิดแสงกระจาย นะฮะในบางอย่างในบางกรณี ยิ่งสว่างกลายเป็นยิ่งแย่ นะครับแต่บางทีพอแสงสลัวๆลงไปคนไข้ก็จะเห็นน้อยลงหรือเกิดเห็นเป็นภาพซ้อนได้ นะครับ
แล้วปัจจุบันเนี่ยมันมีการรักษายังไงบ้างคะ
ในปัจจุบันจริงๆตั้งแต่อดีตมาเนี่ยมันมีการผ่าตัดหลายแบบเลยครับแต่ตัวที่ยังคงเหลืออยู่ก็คือผ่าตัดแบบแผลใหญ่ กับแบบแผลเล็กแบ่งง่ายๆแล้วกัน นะครับแบบแผลใหญ่ก็คือเราเปิดแผลอันใหญ่แล้วก็เอาเลนส์ออกมาทั้งก้อนเลยนะครับเลนส์ที่ขุ่นๆเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะครับ เอาออกมาจากตาทั้งก้อนเลยนะครับอีกอันนึงคือแผลเล็กลงข้อดีของแผลเล็กลงก็คือคนไข้ฟื้นตัวเร็วการมองเห็นชัดเจนขึ้น นะครับมีความชอกช้ำภายในลูกตาน้อยกว่าแต่ว่าในของที่โรงพยาบาลจักษุกรุงเทพเนี่ยนอกจากใช้คลื่นเสียงสลายต้อกระจกแบบ ที่ใช้ทั่วๆไปแล้วเรายังมีใช้เลเซอร์เฟมโตเลเซอร์เอามาช่วยในการทำผ่าตัดต้อกระจกด้วยนะครับ เฟมโตเลเซอร์คือเลเซอร์ชนิดหนึ่งที่ใช้ในการผ่าตัดทางด้านตาหลากหลายนะทำเลสิกก็ใช้เฟมโตเลเซอร์ได้นะครับทำต้อกระจกเราก็ใช้เฟมโตเลเซอร์ได้นะครับมันช่วยทำให้เหมือนกับสามารถตัดด้วยใบมีดโดยไม่ต้องใช้ใบมีด
หนูอยากรู้ว่าข้อดีของเฟมโตเลเซอร์เนี่ยมันมีอะไรมากกว่านี้อีกไหมคะ
โอ้ นะฮะ มันเข้าไปผ่าด้านในโดยไม่มีแผลจากด้านนอกทำให้สามารถแบ่งเลนส์ให้เป็นชิ้นๆ ก่อนที่จะให้คลื่นเสียงเข้าไปได้ก็ทำให้เลนส์เนี่ยที่ว่าแข็งๆเราสามารถลดพลังงานในการเข้าไปทำผ่าตัดได้ นะทุกทีเราใช้มือในการผ่าตัดใช้ใบมีดในการผ่าตัดโอเคละมันก็มีความแม่นยำระดับหนึ่ง แต่พอเราใช้เฟมโตเลเซอร์ปุ๊บความแม่นยำมันเพิ่มขึ้นเช่นเราอยากจะฉีกแคปซูลไอเลนส์เนี่ยที่มันขุ่นใช่ไหมครับเราจะมันออกมาจากตาเราต้องเจาะมันก่อน รูที่เจาะเนี่ยเราสามารถกำหนดได้เลยว่าเราจะเอา5มิล 5.5 มิล นะครับขณะที่สมัยก่อนเราต้องใช้มือในการ ทำเนี่ยซึ่งความแม่นยำก็จะไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่
FemtosecondLaser นะคะ เป็นนวัตกรรมที่มีความแม่นยำและประสิทธิภาพสูง ผู้ที่สนใจวิธีการรักษานี้นะคะ สามารถเข้ามารับการตรวจรักษาที่โรงพยาบาลจักษุกรุงเทพได้ค่ะ